จะประกาศกับรางวัลนักแสดงวายแห่งปี ถ้าพร้อมแล้วเชิญชม VTR ครับ
แล้วแต่นะ อยากจะทำก็ทำไปแล้วแต่นะ อยากจะเป็นอย่างที่ใครชอบก็ได้ แต่สำหรับฉันมันง่ายกว่านั้น แค่เธอยิ้ม โลกใบนี้ก็พร้อมจะยิ้มไปกับเธอ เธอน่ารักจริงๆและน่าเชื่อฉันเธอ แต่ไม่ต้องเยอะหรือน้อยกว่านั้น ก็ฉันเห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย In my eyes เธอขอ ฉันยังขอรักเธอ
และผู้ที่ได้รับรางวัลนักแสดงวายแห่งปีได้แก่ คุณซีพฤกษ์และคุณนูนิวชวลินนักแสดงจากซีรีส์ Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนั่นเองครับ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นตัวแทนในการสื่อสารเพื่อกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือ LGBTQ นะครับที่ซีรีส์นี้ได้แฝงเรื่องราวการสนับสนุนการสมรสเท่าเทียมครับแล้วก็การฝ่าฟันต่ออุปสรรคความรักของตัวละครนั่นเองครับนักแสดงทั้งสองท่านนะครับมีความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้เป็นอย่างดีจากนอกจากเคมีที่เข้ากันได้เป็นอย่างมากนะครับยังได้รับกระแสตอบรับทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับจนทำให้แฮชแท็กนะครับ Cutie Pie ติดเทรนด์ Twitter เมืองไทยนะครับอันดับหนึ่งเกือบทุกตอนออกอากาศเลยครับเพราะฉะนั้นครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับรางวัลนักแสดงวายแห่งปีคุณซีพฤกษ์และคุณนูนิว ครับ
ก็สวัสดีครับ ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับรางวัลนักแสดงวายแห่งปีมากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณทางฟีดมากๆเลยนะครับ ที่เห็นถึงความสามารถในด้านการแสดงของพวกเราครับ และเห็นถึงความสำคัญของซีรีส์วายแล้วก็วงการวายด้วยครับ เพราะว่าพวกเราก็คิดว่าซีรีส์วายเนี่ยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งของประเทศไทยเลยครับ
อุ๊ยตื่นเต้นมากเลยฮะ ใช่แล้วครับผมก็ขอบคุณทางฟีดมากๆครับผมที่ทำให้หลายคนมองเห็นถึงซีรีส์วายในเมืองไทยนะครับผมได้เห็นความสามารถของนักแสดงในเมืองไทย แล้วก็ทีมงาน production เบื้องหลังนะครับผมเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากทำเบื้องหลังมากๆเลยเราเลยรู้ว่า process ในการทำผลงานชิ้นหนึ่งอ่ะมันมีหลายอย่างแล้วมันเหนื่อยมากๆนะครับผมก็ขอบคุณทางสื่อฟีดด้วยนะครับผมที่ จัดงานดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางสื่อสารสื่อมวลชนทุกอย่างนะครับผมที่เอ็นดูแล้วก็ support zeenunew นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่สำคัญก็ขอบคุณ zonzon ทุกคนนะครับผมซันชายทุกคนนะครับ แล้วก็นายอนุทุกคนนะครับผมที่คอย support เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาจนวันนี้ที่ได้มายืนจุดนี้ครับผมก็ ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนครับ
ขออีกนิดนึงนะครับ <laughs> แล้วก็ต้องขอบคุณดูมันดีมากๆเลยครับ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดเลย And we want to thank you in the fans for support our community and our series. 最后想感谢大家对我们的支持，希望大家会继续我们的นะครับ
ขอพูดคำหนึ่งได้ไหม我爱你ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับผมขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักแสดงวายแห่งปีคุณซีและคุณนุนิว
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับ เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับลำดับต่อไปครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ ผู้บริหารขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพครับอันดับแรกผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญ คุณปานบัวบุญปานนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท มติชนจำกัดมหาชนเรียนเชิญครับ และท่านที่สองครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณปราบบุญปานนะครับ รองกรรมการผู้จัดการสายเทคโนโลยีและดิ